ชีวิตของผมมันพังเพหมดทุกสิ่งอย่างคือความตั้งใจที่ผมเคย ตั้งใจอยากเก็บเงินเก็บทองผมเก็บไปได้แค่นะครับ
อืม
ก็คือวุ่นเวียนไว้ไปหมดทุกสิ่งอย่างก็คือผมก็เลย
เป็นหยังนึกเก็บเงินบ่ได้เฮาเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
ไป เสพยาครับ
อืม เสพยามื้อละกี่เม็ด
เมื่อ4 เม็ดครับ4 เม็ด5 เม็ดแล้วครับ
ซื้อมาเม็ดละเท่าไหร่
ซื้อมา เม็ดละ40 บาทเองครับ
ล่าสุดเสพมื้อไหน
นี่แหละครับ2 เม็ดครับไม่ต้องนะครับ
เราเป็นหยังผิดหวังกับชีวิตเรื่องหยัง
เรื่องครอบครัวเรื่อง คือเพิ่นไปเอาผัวใหม่แล้วเพิ่นคล้ายๆเพิ่นมาเยาะเย้ยเรา แบบที่ว่า เว้าเสียดสีจั่งซั้นจั่งซี้นะว่า บ่มี ไอ้นกอิหยังเว้าง่ายว่านกเขาอิหยังบ่ขันนะ
ข่าวนี้ขยี้ต่อนะครับที่อุดรเนี่ยมีหนุ่มใหญ่ที่เขาไปร้องขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนะฮะเขาไปบอกอาสากู้ภัยบอกว่าพี่ผมเนี่ยมียาเสพติดช่วยพาผมไปหาตำรวจให้ผมเนี่ยโดนจับติดคุกทีหน่อยได้ไหมนะแล้วปรากฏว่าเหตุการณ์เนี้ยพี่อาสากู้ภัยท่านนี้ก็เขาบอกว่ามันดูแล้วผิดปกตินะฮะอยู่ดีๆคนปกติที่ไหนนะฮะมันจะมาบอกให้เราเนี่ยพาไปหาตำรวจเพื่อจะได้โดนจับติดคุกก็เลยตัดสินใจต้องพาไปนะครับแล้วผลปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยไอคนที่มาขอเนี่ยเขาชื่อนายสุระนะครับเป็นหนุ่มใหญ่วัย 48 ปีทำอาชีพเนี่ยก็คือเก็บของเก่าขายกับไปหาแหย่ไข่มดแดงนะฮะ ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยผลตรวจทางปัสสาวะหลังจากที่พี่อาสากู้ภัยพาไปหาตำรวจสภ.เมือง อุดรธานีนะครับ พี่สุระฉี่ม่วงจริงๆครับก็คือมียาเสพติดในร่างกายนี่แหละนะฮะก็เลยเอาล่ะครับแต่ที่มาที่ไปของเรื่องราวนี้นะฮะว่าทำไมพี่สุระหนุ่มใหญ่วัย 48 ปีเนี่ยถึงตัดสินใจให้พี่กู้ภัยพาไปหาตำรวจเพราะอยากติดคุกไม่อยากอยู่โลกข้างนอกแล้วเป็นเพราะอะไรปรากฏว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นแบบนี้นะฮะค่อยๆฟังนะครับพี่สุระอายุ 48 ปีเนี่ยเอาจริงๆเจ้าตัวเป็นคนแก้งคร้อชัยภูมินะครับเอาแล้วมาโผล่ที่อุดรธานีได้ยังไงคืออย่างนี้ฮะเจ้าตัวเล่าปูมความหลังให้ฟังนะครับว่า อย่างแรกเลยนะครับชีวิตแกเนี่ยแกมีเมียมาแล้ว2คนนะฮะมีเมียมา2คนคนแรกเนี่ยอยู่กินกันมา 28 ปีนะฮะเป็นแม่ม่ายมีลูกติดมา3นะฮะ ลูกติดมา3นะอยู่กินมา28 ปีแล้วพอลูกโตปุ๊บเลิกครับเลิกไปมีผัวใหม่ซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกว่าเฮ้ยความรักของแกเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จนะฮะลักษณะก็คือเหมือนผู้หญิงเนี่ยหลอกให้เราเนี่ยเลี้ยงลูกหลอกให้เลี้ยงลูกนะครับพอลูกโตปุ๊บก็เลิกแล้วไปหาผัวใหม่เลยส่วนคนที่2เนี่ยคนแรกที่บอกว่าอยู่มา 28 ปีนะฮะไม่ ไม่ลูกติด3เนี่ยชื่อว่ากาหลงนะฮะชื่อว่ากาหลงอยู่มา28 ปีอันนี้คนแรกนะฮะพอลูกโตปุ๊บเลิกครับมีผัวใหม่คนที่2ครับชื่อบัคครับ คนที่2ชื่อบัคเนี่ยปรากฏว่าบัคก็อยู่กินกันมา3 ปีกับทางฝั่งพี่สุระนะครับแต่ก็ไม่มีลูกด้วยกันปรากฏว่าคนนี้มีปัญหาครับมีปัญหาเนื่องจากว่า เรื่องของการหลับนอนร่วมกันนะการเสพสมแต่บ่อมิสม คือพูดง่ายๆครับพี่สุระเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของการที่นกเขาเนี่ยมันไม่ค่อยขันนะครับคือไม่ใช่ว่าไม่ขันเลยนะฮะแต่ขันบ้างไม่ขันบ้างซึ่งแกก็บอกว่าไอ้ปัญหาเนี้ยทำให้เมียรักของแกอย่างคนที่ชื่อบัคเนี่ยคนที่2เนี่ยนะฮะไม่ค่อยจะ สมประสงค์ไม่ค่อยจะพึงพอใจในตัวพี่สุระสักเท่าไหร่นะฮะและสุดท้ายก็เกิดปัญหาเตียงร้าวขาเตียงหักนะครับเนื่องจากว่าเมียรักก็ขอเลิกแล้วก็ไปมีสามีใหม่ไปมีผัวใหม่นะฮะ ไอเหตุผลที่มีผัวใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องบนเตียงของพี่สุระเนี่ยทำได้ก็คือเสพสมบ่อมิสมนั่นเองนะครับก็พอนกเขาแกไม่ค่อยขันแกบอกว่าหลังจากเมียคนนี้เลิกไปแล้วไปมีผัวใหม่เนี่ยปรากฏว่าเมียก็ชอบมาล้อผัวใหม่ก็มาล้อเรื่องแกนกเขาไม่ขันด้วยนะครับแล้วไม่หนำซ้ำเนี่ยเมียยังไปตามผัวใหม่เนี่ยเคยมาทำร้ายแกด้วยซ้ำแกก็เลยบอกว่าชีวิตรักเนี่ยแกไม่ประสบความสำเร็จนะฮะแต่ถามว่านกเขามันไม่ขันจริงไหมแกบอกมันก็จริงนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ขันตลอดเวลามันก็มีขันบ้างไม่ขันบ้างนะฮะหรือถ้าขันจริงๆก็อาจจะ เสร็จกิจเร็วไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เป็นมาเนี่ย30 กว่าปีแล้วนี่แล้วแกก็บอกว่าสุดท้ายเนี่ยแกก็อยากให้ เมียแกเนี่ยมีความสุขไม่ต้องอยู่แบบหวาดระแวงไหนๆก็เลิกกันไปแล้วและตัวแกก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในความรักขนาดนี้เลยตัดสินใจ เสพยาไปเลยดีกว่านะฮะเสพยาไปเลย จะได้ไม่ต้องอยู่โลกข้างนอกครับไปอยู่ในคุกแทนนะฮะแกบอกว่า แกเนี่ยพยายามจะเก็บเงินทำงาน หาเลี้ยงผู้หญิงมาโดยตลอดตั้งแต่คนแรกที่อยู่กินกันมา28 ปีก็ไม่มีผัวใหม่ใช่ไหมฮะคนนี้ก็ไม่มีผัวใหม่เหมือนกันแต่ว่าเหตุผลก็มาจากการที่แกนกเขาไม่ขันแกก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ชีวิตมันไม่เหลืออะไรแล้วนะครับก็ย้ายจากชัยภูมิมาที่อุดรธานีแกบอกแกเพิ่งมาได้ 7-8 วันเองนะครับก็มาหาเก็บของเก่ามาแย่ไข่มดแดงแล้วก็สุดท้ายได้รายได้มาก็คือเอาไปซื้อยาบ้าหมดเลยครับเพื่อมาเสพล่าสุดก่อนจะมาเจอพี่อาสากู้ภัยเพิ่งเสพมา2 เม็ดนะครับเพื่อที่จะให้กู้ภัยเนี่ยพาไปส่งตำรวจแล้วตำรวจจะได้จับสุดท้ายจะได้ไปอยู่ในคุกไม่อยากอยู่ข้างนอกแล้วนะครับเมียจะได้สบายใจสักทีไม่ต้องมีแกอยู่บนโลกใบนี้อะไรประมาณแบบนั้นก็ดีว่าแกไม่คิดเรื่องของ การจะทำร้ายตัวเองอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีนี้นะท่านรองสารวัตรปราบปรามของสภ.เมืองอุดรธานีเนี่ยก็ท่านอยู่โรงพักพอดีแล้วก็รับเรื่องเอาไว้นะฮะแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่สามารถทำตามที่พี่สุระต้องการได้นะครับเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับเนื่องจากว่ายาเสพติดที่พี่สุระเอามาเนี่ย มันก็จำนวนน้อยมากนะครับแล้วตัวแกก็อยู่ในสถานะของผู้เสพครับไม่ใช่ผู้ค้าเพราะฉะนั้นในมุมของตำรวจนะฮะท่านก็บอกว่าในมุมของผู้เสพมันก็คือผู้ป่วยครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปคือไม่ใช่จับพี่สุระไปติดคุกนะครับตามที่แกต้องการแต่คือการเอาพี่สุระไปบำบัดยาเสพติด นี่แหละครับ ก็เป็นเพราะแกเครียดครับ แล้วก็ผิดหวังในชีวิตก็เลยหันไปใช้ยาเสพติด ซึ่งมันไม่ถูกไม่ควรนะครับ มันไม่ใช่ทางออกนะฮะ แต่อย่างน้อยๆก็ยังดีว่าแกไม่ได้ทำร้ายตัวเองถึงขั้นแบบจากโลกนี้ไปนะ คือคิดสั้นนั่นแหละว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ แต่ว่าเอาล่ะ ยังไงก็ผิดทางนะครับ ยังมีวิธีการแก้อีกเยอะนะครับ แต่ที่แน่ๆ พี่สุระ ไม่สำเร็จนะฮะ ไม่ว่าจะเรื่องบนเตียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็เรื่องนี้เหมือนกันที่พี่อยากไปอยู่ในคุกไม่สำเร็จเช่นเดียวกัน เพราะพี่คือผู้ป่วยจากการติดยาเสพติดจากการเสพยาเสพติดนั่นเองนะครับ ไม่ได้ไปอยู่ในคุกนะพี่นะ ไปบำบัดยาเสพติดแทนนะครับ